สวัสดีครับผมอาโปเองวันนี้จะมาปลูกผักนะครับ
วันนี้เรามาปลูกต้นนางแลวในกระถางไว้ประดับบ้านกันแบบง่ายๆ ต้นนางแลวที่หน่อยได้ทำการจัดส่งจะเป็นต้นขุดสดแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นช่วงที่ต้นพันธุ์แตกใบใหม่ เราจะไม่ตัดใบออกนะ ส่วนบางคนที่ได้รับต้นนางแลวที่ตัดใบไปก็จะเป็นช่วงที่ต้นนางแลวแก่เต็มที่ สามารถแตกใบใหม่มาทดแทนได้ อันดับแรกใส่ดินลงไปในกระถางให้เท่ากับความลึกของดินที่จะปลูก ไม่ต้องใส่จนเต็มกระถางค่ะ ขุดหลุมตรงกลางกระถางพอประมาณพอที่จะวางต้นนางแลวลงไปได้ แล้วก็วางต้นนางแลวลงแล้วจัดรากให้แผ่ออก เสร็จแล้วก็เติมดินรอบๆนะคะ แล้วก็กดบริเวณโคนต้นเบาๆ หลังจากนั้นก็ใส่กาบมะพร้าวสับที่แช่น้ำเอาไว้แล้วชั้นบนสุด หรือจะใช้เป็นเศษหญ้าเศษใบไม้แห้งก็ได้กลบหน้าดินเอาไว้ เพื่อช่วยเก็บความชุ่มชื้นให้กับดินในกระถาง หลังจากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ต้นนางแลวในกระถางสวยๆแบบนี้เลย